สวัสดีครับ วันนี้มีมีดแร่ของช่างธรรมนะครับ มาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ ชุดนี้เป็นมีดแร่ที่ขึ้นรูปมาจากเหล็กใบผานไถนะครับ ใบผานไถก็จะเป็นใบคล้ายๆกับกระทะนะครับ เป็นใบวงกลมใหญ่ๆที่อยู่ท้ายรถไถครับ เอาไว้ไถนานะครับ ไถพลิกนาขึ้นมานะครับ อ่า เพื่อนๆพอจะนึกภาพออกไหมครับ ไถนาเสร็จแล้วก็จะมีใบจอบหมุน ใบจอบหมุนก็จะเป็นใบเล็กๆ เอาไว้ปั่น ปั่นให้ขี้ไถขี้ดินที่ใหญ่ๆครับ เป็นชิ้นเล็กๆ อ่า พอจะเดาภาพออกใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็คือใบกระทะใบผานไถนะครับ เป็นมีดแร่นะครับ ขึ้นชื่อด้วยใบผานไถหรือใบจอบหมุน พวกนี้มันคมเหนียวคมนานคมแกร่งนะครับ ลับทีเดียวเนี่ยใช้งานได้นานเลยนะครับ และอีกอย่างนึงนะครับสรรพคุณของเหล็กพวกนี้มันมีสรรพคุณของการต้านสนิม อยู่ในระดับที่ค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พวกนี้นะครับ เนี่ยครับ มีดแร่ใบผานไถของช่างธรรมนะครับ นี่ครับโลโก้ช่างธรรมติดตรงนี้ครับ ช่างธรรมนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ โดยประมาณนะครับ อยู่ที่เจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วนะครับ สันนี่มันจะเป็นสันแบบบังคับนะครับ ใบผานไถเนี่ยมันจะไม่ใช่ใบผานที่หนานะครับ สันอยู่จะอยู่ประมาณสี่มิลนี่แหละครับ ใบเปล่านะครับ ใบเปล่า ใบเปล่าเนี่ยเราขายอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับ สามร้อยบาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เพื่อนๆสามารถไปทำด้ามใส่เองได้นะครับ หรือบางคนขี้เกียจไปทำด้าม ขี้เกียจหาด้ามนะครับ เราก็จะมีด้ามใส่ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เป็นด้ามไม้สักปอกคอกันวาไนนะครับ นี่อย่างเล่มนี้ก็อ๋อเล่มนี้สั้นหน่อยอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับ ส่วนความกว้างเท่ากันนะครับ สองจุดสอง นะครับ สันก็ประมาณสี่มิลนะครับ แบบใส่ด้ามนี่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เพิ่มมาอีกห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวลองดูตัวนี้ ตัวนี้ดูเหมือนจะยาวหน่อยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดสอง นิ้วนะครับ ความยาวไอ้ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับ นี่แบบใส่ด้ามไปเลยพร้อมใช้งานนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ความยาวจะอยู่ในเกณฑ์นี้แหละครับ อยู่ในเกณฑ์เจ็ดนิ้วไม่เกิน เจ็ดจุดห้า นะครับ นี่อย่างใบนี้ครับ ใบนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดสอง นะครับ นี่ก็กว้าง สองจุดสอง นิ้วนะครับ มีดแร่ใบผานไถนะครับ นี่เวลาแร่นะครับ มันจะเป็นมุมป้านนะครับเราจะใช้ตรงนี้ครับแล่เนื้อซ้อซ้อซ้อตรงกระดูกอะไรเงี้ยครับ ไล่ไปจนถึงปลายนะครับ เวลาใส่ด้ามเราก็จะใส่ให้มันแอนนิดๆประมาณนี้แหละครับ เพราะเราไม่เพราะมันไม่ใช่มีดซอยนะครับบางคนเข้าใจผิดจะเอาไปซอยครับ ถ้าซอยมันต้องยกศอกสูงครับพอยกศอกสูงมันซอยยาก นะครับ แล้วเวลาจะซอยศอกตรงมันก็ได้ได้แค่ส่วนนี้ต้องบอกไว้ก่อนมันไม่ใช่มีดซอยเนื้อนะครับ มันเป็นมีดแร่นะครับ มีดแร่เนี่ยเขาไว้แร่อย่างเงี้ย แยกชิ้นเนื้อนะครับแร่แร่แร่ ใช้ส่วนปลายนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ บางคนใช้ไม่เป็นนะครับบอกเอ้ามีดแร่ทำไมเป็นแบบนี้ นะครับ เอาละครับก็ ราคานะครับใบเปล่าสามร้อยบาทแบบใส่ด้ามสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสนใจทักทายมาได้นะครับสวัสดีครับ